จริงๆแล้วสถานที่ตำหนักวาสุกรีแห่งนี้นะคะที่ทรงงานของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส คือถ้าดูจากสถานที่ก็มีความสำคัญตราบจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่ง ท่านไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วแต่ว่างานของท่านเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะถ้าย้อนไปแล้ว
คือสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราจะพูดไปถึง เรื่องนักกวีเช่นวิลเลียมเชคสเปียร์
ค่ะ
ในประเทศอังกฤษเขาก็จะเก็บโต๊ะไว้เก็บบ้านไว้เก็บบางทีถึงขนาดเก็บดินสอไว้
ต้นฉบับ
อันนี้ต้องถือว่าเป็นบ้านกวีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บ้านกวีของพระองค์เจ้าวาสุกรีหรือสมเด็จกรมพระปรมานุชิต
ค่ะ
คือท่าน มีความสำคัญซับซ้อนหลายอย่างหมายความว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลยูเนสโก
ค่ะ
และท่านก็เป็นพระรูปหนึ่งในพระศาสนาและก็เป็นพระสำคัญ และก็เป็นพระที่อยู่ในราชตระกูลมาก่อน เป็น โอรสองค์ที่ยี่สิบแปดของรัชกาลที่หนึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า นั้นตรงนี้ถือว่าเป็นที่ประทับจึงมีความสำคัญ และก็ไม่มีสมเด็จพระสังฆราชองค์ไหนที่เหมือนองค์นี้ตรงที่ว่า องค์ไหนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นจึงจะสามารถตั้งฐานานุกรมให้มียศนั้นมียศนั้นยศนี้อะไรได้ องค์นี้องค์เดียวที่แม้จะสิ้นพระชนม์ไปนานแล้ว ก็ทำให้พระ เป็น มีสมณศักดิ์เรียกว่าฐานานุกรมมียศเป็นพระครูมียศเป็นเจ้าคุณมียศเป็นอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างได้มากมายโดยให้เจ้าอาวาสที่ องค์ปัจจุบันเป็นผู้พิจารณาแต่งตั้ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นความสำคัญที่ที่แปลกไม่เหมือนที่อื่นและก็ตำหนักวาสุกรีแห่งนี้ไม่ว่าในการต่อมาสมเด็จพระสังฆราชองค์ไหน พระเจ้าแผ่นดินสถาปนาเป็นสังฆราชแล้ว ต้องมากราบพระอัฐิของ สมเด็จกรมพระปรมานุชิตพระเจ้าแผ่นดินก็จะเสด็จมาทุกปีเป็นพระราชประเพณี
หน้าที่แห่งนี้
อาที่นี่
พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทุกปี
จะจะเสด็จมาซึ่งในตอนหลังก็จะมีผู้แทนพระองค์องค์มาที่นี่ในงานเวลางานคล้ายวันประสูติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของพระองค์ท่านแม้จะสิ้นพระชนม์ไปแล้วก็ยังมีงานคล้ายวัน
อื
งานคล้ายวันประสูติ
ม ค่ะ
ซึ่งชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์จะมาจัดเกี่ยวกับกิจกรรมภาษาไทย ก็แจกรางวัลกับผู้ที่มีความเป็นเลิศในวิชาการบทกวีอะไรต่างๆให้เหมือนท่านน่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าท่านมีผลงานมากมายก่ายกอง
ลิลิตตะเลงพ่าย
ลิลิตตะเลงพ่ายที่เราเคยได้ยินคุณหูว่า อุรารานร้าวแยกยนต์สยบเอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิ้นเหนือคอคดจะซอนซบสังเวชวายชีวาสสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์ที่พระมหาอุปราชกับสมเด็จพระนเรศวรทำยุทธาถี หรือกฤษณาสอนร้องพฤษภกาสอนอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในกายบทนี้เป็นบทยอดฮิตนะ เราจะสังเกตดูว่าในบทคำไว้อาลัย งานศพ มีคนชอบเอาบทนี้ไปอ้างอิงนะ และท่านท่านท่านไม่ชอบแต่งกลอนตอนนั้นน่ะอยู่ในยุคเดียวกับสุนทรภู่ และสุนทรภู่แต่งกลอนไว้เยอะ ท่านจึงไม่แต่ง
สุนทรภู่ก็รัชกาลที่สอง
อ่า
นะคะท่านเกิดรัชท่านประสูติรัชกาลที่หนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ร่วมสมัย
ร่วมสมัยมาจนถึงรัชกาลที่สี่
อ่า แต่แต่งแต่งบทกวีกันมาในยุคนั้นเลย
สุนทรภู่จบที่รัชกาลที่สาม
อ่า แล้วเป็นยุคนั้นก็เหมือนกัน
ค่ะ
คือถึงขนาดมีว่าถ้าหากว่าใครในยุครัชกาลที่หนึ่งเป็นนักรบเป็นที่โปรดปราน
ค่ะ
ถ้าในยุครัชกาลที่สองใครเป็นนักกวีเป็นที่โปรดปราน
ค่ะ
นักกวีเกิดขึ้นมากมายรัชกาลที่หนึ่งนักรบเกิดขึ้นมากมาย ถ้าในรัชกาลที่สามใครสร้างวัดสร้างวามาก
พ่อค้า <laughs>
แหมเป็นที่โปรดปรานเป็นคุณหลวงคุณพระกันอัตโนมัติเชียว
ค่ะ ค่ะ
อ่า ท่านั้นเราสังเกตนะ ในยุคนั้นสมเด็จกรมพระปรมานุชิตนักกวีสุนทรภู่นักกวีแล้วยังมีในมีบุตรโหราธิบดีที่แต่งเกี่ยวกับเรื่องว่าวัดโพเป็นวัดกษัตริย์สร้างไม่โรยร้างรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์เนี่ย
อือฮึ
เกิดนักกวีมากมายก่ายกอง
ถือว่าสำคัญมากนะคะรางวัลที่ยูเนสโก ได้ถวายเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีไหนคะท่าน
หลายปีมาเชียวแต่ว่าสมเด็จกรมพระปรมาเนี่ยได้ก่อนวัดนะ
อืม
ได้ก่อนวัดแล้ววัดเพิ่งได้เมื่อปีก่อน
วัดได้ในแง่
ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ว่าได้
ได้ที่จารึกใช่ไหมคะจารึกวัดโพ
ศิลาจารึก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แผ่น แต่ว่าสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสได้แล้วได้ไปก่อนแล้ว
ค่ะ
ที่จริงเนี่ยรางวัลยูเนสโกคนไทยเราได้มา ก็ ดูดูแล้วก็น่าจะ ประมาณทั้งยี่สิบห้า และยี่สิบห้านี่เป็นเจ้านายเสียส่วนมาก แล้วก็คนสามัญไม่กี่คน ถ้าหากว่าตามโควต้าแล้วคนไทยเนี่ยจะเกือบเจ็ดสิบล้านเนี่ย
ควรจะได้มากกว่านี้เหรอคะ <laughs>
ก็ได้มา มาไม่ถึงยี่สิบห้าแล้วในนั้นกลับมีพระสองรูป
ค่ะ
ท่านพุทธทาส
ท่านพุทธทาส
ใช่ไหมฮะแล้วก็สมเด็จกรมพระเป็นความภูมิใจของของประเทศอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ท่านคะเวลาปกติแล้วจะเปิดให้คนชมนี่คือในช่วงเวลาพิเศษเท่านั้นใช่ไหมคะ
ก็เปิดชมต้องมาเป็นคณะ มาเป็นคณะ คณะอะไรก็ได้นะก็มาขออนุญาตทางวัดแล้วก็จะมีแต่แต่ที่นี่นี่ ไม่ใช่ปล่อยแค่ชมอย่างเดียวนะ เพราะตอนเช้ามืดตีห้าเนี่ย พระมาสวดมนต์กัน มาเจริญพระพุทธมนต์กันเรียกว่าคลองพระไตรในวันเข้าพรรษา มาสวดมนต์มานั่งสมาธิกันบริเวณนี้นี่นี่พระนั่งหมด
ตีห้า
ตอนตีห้า
เอ่อไม่ไม่ได้เข้าโบสถ์นะคะมาที่ตำหนักแทน
เออบทบททำทำพระที่วัดนี้ทำวัดสวดมนต์กันแข็งขันมากก็คือ ในโบสถ์เก้าโมงเช้า
ค่ะ
แล้วก็ในโบสถ์ห้าโมงเย็น
เก้าโมงเช้าห้าโมงเย็นคือสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็น
แล้วนี่ แถมขึ้นมาตอนเข้าพรรษา
ถ้าเข้าพรรษามาที่ตำหนัก
อาสวดมนต์ตอน อ่าเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งเวลาหนึ่ง
ตีห้า
ตีห้า มากันเต็มนี่แหละทั้งพระทั้งเณรตื่นกันมาเลยตีละครั้ง
ค่ะ
ตีสี่ครึ่งตีละ
สวดอะไรคะ
ตี สวดถวายพรพระ คือก็มีคนสงสัยว่าทำไม
พิเศษในช่วงเข้าพรรษา
อ่าทำไม
อ่าแล้วอะไรคือพิเศษนะ
พิเศษก็คือในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยพระจะต้องรักษาผ้าอธิษฐานผ้าอธิษฐานไตรครองก็หมายความว่า พระเนี่ยจะมีผ้าแค่สามผืนคือ คือสังฆติและก็จีวร
วงจีวรสังคติ
ผ้าห่ม นี่สังฆตินี่ผ้ากันหนาวนะ ในประเทศนี้หนาวหนาวจัด ตอนแรกเนี่ยมีแค่สบงผ้านุ่งแล้วก็ผ้าจีวรกันหนาวเนี่ยไม่ใช่ผ้าจีวรห่มธรรมดาเนี่ยนะ พอหน้าหนาวหนาวจัดพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นมีผ้ากันหนาวอีกผืนหนึ่งก็จีวรนี่แหละเอามาห่มสองผืนเลย แต่พอเมืองไทยเนี่ยร้อนจัดร้อนทั้งปีก็ว่าได้พระห่มสองผืนไม่ไหว ร้อนพระก็เลยเอามาพับพาดบ่าอย่างนี้ อันนั้นในช่วงเข้าพรรษาตามวินัยเนี่ยต้องรักษาจริงๆถ้าอรุณขึ้นไปแล้วผ้านี้อยู่ปราศจากห่างตัวเกิน ศอกจะเป็นอาบัติถ้าตื่นขึ้นมาแล้วผ้าไปคนละทางสองทางห่างห่างศอก หรือเอาไปตากไว้นอกห้องเป็นอาบัติ นั่นเพื่อไม่ให้อาบัติ
มาครองผ้าพร้อมกัน
ลงมติกันอย่างดีห่มซะเลย
ค่ะ
ห่มแล้วมาสวดมนต์ พอสวดมนต์สวดไปจนสว่างเลย
ทุกวัดไหมคะ
ทุกวัดเลย คือสวดมนต์ไปด้วยได้ภาวนาใหม่ได้นั่งกรรมฐานและได้รักษาผ้าไม่ให้เป็นอาบัติ
อืม
ปกติแล้วไปไปไปที่ไหนก็ตามต้องเอาไปให้หมดเอาไปสามผืนเนี่ย เพราะไม่งั้นไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยทำให้อยู่ปราศจากหรือว่าอยู่ห่างจากตัว ก่อนพออรุณขึ้นไปเนี่ยทำให้เป็นอาบัติก็ต้องหอบไปสามผืนเนี่ยอยู่ในวัดตัวเองก็ยังอยู่หอบต้องเฝ้าดูแลทั้งสามผืนก่อนอรุณขึ้น แต่พอออกพรรษาแล้วอานิสงส์จากการอยู่จำพรรษาทำให้ผ้าไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเอาไปหมด นะได้อานิสงส์และพอรับกฐินก็ได้อานิสงส์อีกแล้วก็อานิสงส์ยาวมาถึงเข้าพรรษาใหม่ ตอนนั้นขาดแล้ว ไม่มีอานิสงส์ให้แล้ว ถ้าอยู่ปราศจากก็จะเป็นอาบัตินั้นพอเข้าพรรษาก็ต้องมารักษากันใหม่เพื่อจะได้อานิสงส์จากวันเข้าพรรษา
ค่ะ
เพราะเข้าพรรษากับรับกฐินเนี่ยได้รับอานิสงส์ทางวินัยหลายข้อว่าได้รับยกเว้นว่าไม่เป็นอาบัติข้อนี้ไม่เป็นอาบัติข้อนี้ไม่เป็นอาบัติข้อนี้ นะแต่ว่าดีตรงที่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้สวดมนต์เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยตีระฆังสัญญาณ นิยมก็ ให้เข้าใจว่า ผ้าไตรคือผ้าที่เป็นผ้าครองรักษาอธิษฐานว่าใช้สามผืนนี้ใช้นอกนั้นแล้วก็จะผิดแต่ก็ทำตามวินัยสามารถมีผืนอื่นอีกได้แต่ผืนอื่นเนี่ยที่พระมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำตามวินัยว่าให้เป็นของสองเจ้าของนะตามหลักวินัยนะ
ค่ะ
แล้วพระอยู่จำก็อยู่จำพรรษาแต่โยมชอบถามว่า ไปจำสับสนว่าเข้าพรรษากับจำวัด สับสนกัน เช่นจำวัด
จำวัดคือนอน
นานแล้วโยมชอบถามว่า ท่านจำวัดที่ไหน หรือไม่ก็
ในกุฏิ
แล้วแล้วแล้วพอบอกว่าวัดโพแล้วท่านจำวัดโพมากี่ปีแล้วอันนี้เจ้าชายนิทราแล้ว นอนไม่ฟื้น จำวัดโพมากี่ปีแล้วจำวัดแสดงว่าเป็นอัมพาตหรือ
อยู่พร้อมยักษ์
อ่าไหนไหนไหนหรือไม่ก็ไม่ค่อยจะรู้จะเรียกท่านนิมนต์ท่าน มหากิติศักดิ์ไปบรรยายที่บริษัทหน่อยนะอ่าได้วันที่เท่าไหร่ล่ะ อ่าจะเอารถไปรับอ่าได้ได้ได้
ท่านจำวัดอยู่ไหน
แล้วท่านอยู่ศาลาไหนล่ะ ยังไม่ตาย ไปศาลาบ่อยโยมอ่ะ ใช่ไหมไม่รู้ว่ากุฏิเรียกยังไงอะไรเรียกยังไงเนี่ยมันก็ นะ ตอนนี้กำลังเข้าพรรษาอยู่นะโยมนะ
ค่ะ เข้าพรรษาเนี่ยนะคะ พระสวดมนต์เพิ่ม ญาติโยมมาเพิ่มบ้างไหมคะ
เข้าพรรษาเนี่ยเพิ่มหมด ใส่บาตรเพิ่ม
ค่ะ
มาถือศีลเพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็ บางคนก็ดีอีกนะเคยกินเหล้าอยู่มันก็แปลก
หยุด
ขออดเหล้า
ค่ะ
อดเหล้าเข้าพรรษาบางคนก็บอกว่าขออดพรรษาจะซดเหล้าต่ออะไรเนี่ยอดพรรษาไม่เอา
ค่ะ
ก็ก็ยังดีนะที่ว่าอดได้ก็ไม่ถือว่าบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปอดนอกพรรษานอกพรรษามันหลายเดือนความจริงเนี่ยเขาอดในพรรษาได้ก็บุญแล้วไม่ต้องไปว่าเขาหรอกคือไม่ต้องพูดกันถ้าว่าเขาสามารถอดได้สัปดาห์หนึ่งก็ถือว่าดี อดได้สองสัปดาห์ก็ดีสามเดือนยิ่งดีใหญ่ ไม่ต้องไปบอกว่าทำไมไม่อดนอกพรรษาหลายเดือนกว่า ขอให้อดได้สักหน่อยเถอะนะไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
เอาพรรษามาเป็นเครื่องทำความดีได้นี่ก็ถือว่าเหมือนอย่างคนที่ไม่เคยบวช
ค่ะ
พอเข้าพรรษามาบวชเนี้ยให้ให้เอาแล้วโยมไม่เคยเข้าวัด ตลอดพรรษาวันพระไม่เข้าพอเข้าพรรษาเข้ามาเต็มไม่เคยใส่บาตรเข้ามาใส่ตอนพรรษาก็แปลว่าพรรษาทำให้คนมีอะไรดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมากมายก็
ค่ะ อาจจะติดเป็นนิสัยก็ได้นะคะ
อ้าว